ยามเมื่อเธอย่อท้อ ขอให้นึกถึงพวกเรา ยามเมื่อเธอนึกเหงา ของเรายังคอยบันดาลใจ ในยามเธอ ลงไปขอเธอยื่นมือมาในอุรา เพื่อนเราจะคอยโอบไว้ พลังใจที่ยิ่งใหญ่ต้องขอจากทุกคน รวมใจรวม
เมษา แกร้องไม่ตรงกับคนอื่นอะ
เราก็ร้องตามที่พวกแกร้องไง